วันนี้เรามาทำแกงเขียวหวานไก่อร่อยอร่อยทานกันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างจ้าคือส่วนผสมปิ้งตามนี้เลยนะคะ
และนี่ก็
วันนี้เปิ้ลทำสูตรง่ายๆค่ะ มีเทคนิคดีๆมาบอกเพื่อนๆว่าทำยังไงไม่ให้มะเขือเปราะเราเป็นสีดำนะคะ เอาเกลือใส่ลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็เอามะเขือเปราะของเราลงไปค่ะ แช่ไว้ประมาณ สิบ นาทีก่อนที่เราจะต้มนะคะ ลงมือกันเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปในกระทะร้อนๆของเรานะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆ พอเดือดมากๆแล้วหอมมากเราก็ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พริกแกงกับกะทิ หอมพริกแกงมากๆเลยล่ะค่ะตอนนี้ พอสุกได้ที่แล้วเราก็เอาไก่ของเราลงไปได้เลยนะคะ ผัดไก่ให้เข้ากันกับพริกแกงของเรานะคะ ผัดจนไก่สุกพอประมาณ แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตรงนี้เราใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ให้น้ำเดือดมากๆเลยล่ะค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเพิ่มความหอมและดับกลิ่นคาวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ พอน้ำเดือดมากๆแล้วเราก็จะเอามะเขือเปราะลงไปนะคะ เพื่อที่มะเขือเปราะเราจะได้สุกเร็วขึ้น ใครชอบให้มะเขือเปื่อยมากก็ต้มนานหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครชอบกลางๆก็ต้มพอดีพอประมาณลองเช็คมะเขือเราดูเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดเขายุบตัวลงแล้วพอดีแล้วเราก็ค่อยเพิ่มอย่างอื่นลงไปค่ะ พอน้ำเดือดมากๆเรามาเริ่มปรุงกันนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะค่ะ หรือถ้าใครจะเพิ่มหวานอีกนิดนึงก็ได้นะคะ เป็นสองช้อนโต๊ะก็ได้นะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ น้ำปลานี้ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ ลองชิมดูนะคะ เผื่อเค็มมากน้อยของเราก็ปรับกันได้ค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือพวงลงไปนะคะ ลองชิมดูรสชาตินะคะทุกคน สูตรนี้ไม่ได้ใส่ผงปรุงรสนะคะ เป็นสูตรที่ทานง่ายๆค่ะ อร่อยมากๆเลย สุดท้ายแล้วเราก็ใส่ใบโหระพาลงไป แล้วก็ใส่พริกแดงจินดาตามลงไปนะคะ พริกแดงจินดาเราจะหั่นเป็นทางยาวค่ะ เพื่อความสวยงาม สีสันสวยมากเลยใช่ไหมคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้ว เราจะทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจะทานกับขนมจีนก็อร่อยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะทุกคน